วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เน๋ง ศรัณย์ถูกแอบถ่ายขณะนอนหลับกลางกองถ่ายละครรักสุดท้ายยายจอมเหวี่ยง ซึ่งถึงแม้ว่าสถานที่จะไม่เอื้อ แต่หนุ่มเน๋งก็หลับได้หล่อเท่ถูกท่วงท่าเลยล่ะค่ะ
ด้วยสถานที่ต่างๆ คือเราต้องรู้สึกว่าเราต้องนอนในทุกสถานที่ใช่ไหม แต่ว่าพื้นที่หรือว่าสิ่งแวดล้อมตรงนั้นมันไม่เหมือนกัน เราก็ต้องเซตท่านอนให้มันเข้ากับตรงนั้น อย่างเช่นเรามีที่แค่นี้อ่ะเราก็ต้องหดขาเข้ามา มันสืบเนื่องมาจากตอนที่สมัยเรียนแหละ ที่เราต้องอยู่ฉุกเฉินอยู่อะไรเงี้ย แล้วแบบมีเวลาจังหวะนอนมันต้องนอนอ่ะ ก็เลยแบบว่าฝึกตั้งแต่ตอนนั้น
มากองรวมกันตรงนี้
พี่เบิร์ด ธงไชยเรียกรวมพลคนโสดคนเหงาคนเศร้าให้มาสนุกครื้นเครงในเพลงใหม่ มากองรวมกันตรงนี้ พร้อมเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกเด้งด้วยการขึ้นเวทีร้องบทเพลงทองคำในรายการเบิร์ด ธงไชย and The Golden Song พร้อมแขกรับเชิญสุด Exclusive เย็นวันอาทิตย์นี้ค่ะ
จันทร์ กระจ่าง ฟ้า บทเพลงของ Golden Song เป็นบทเพลง timeless แล้วเต็มไปด้วย history เต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ในบทเพลงนั้น เวลาพี่ร้องพี่จะนึกถึงวันเวลาที่ที่มีค่าของเรา Good old days ของเรา มันเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีมีค่าสำหรับเราเท่านั้นเลย เมื่อได้ยินเพลงเหล่านี้ เพราะว่าเพลงเหล่านี้จะอยู่เป็นเพื่อนเราในทุกๆช่วงชีวิตครับ
พ้อยท์ ชลวิทย์ท้าทายตัวเองด้วยการรับเล่นละครบอดี้การ์ดหมอลำ ซึ่งนอกจากจะบู๊หนักแล้วยังต้องร้องหมอลำและเต้นทั้งที่ไม่มีพื้นฐานเลยล่ะค่ะ
เหมือนดินกับฟ้า พี่หนุ่มชาวนาบังอาจคิดมารักเจ้า พ้อยเป็นคนไม่เคยเต้นเลย เต้นมากสุดคือเต้นท่าเด็กแว้นอะไรอย่างเงี้ยมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยพอได้มาอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เขาเป็นหมอลำแล้วก็จำเข้ามาเขาก็ใจดีที่แบบสอนลำยังไงให้มันสวยมือยังไงให้อ่อนช้อยจังใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับละครเรื่องนี้ผมรับประกันได้เลยว่าม่วนแน่นอนครับอย่าลืมเบิ่งเลยครับบริการหมอลำม่วนแน่นอนจวดแน่นอนครับ